สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้หนิงก็พามาชม นี่จ้า แข็งแล้ว แข็งแล้ว นี่จ้า โอ้ย มือแข็งแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะ
นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแถวๆ บ้านหนิงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันจะเป็นแม่น้ำไหลเชี่ยวนะคะ นี่ เนี่ยควันไอ ควันไอขึ้นแล้วนะคะ นี่ ที่มีควันขึ้นแบบนี้นี่ แสดงว่าน้ำมันจะแข็งนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ ความหนาว เหมือนกับว่าความอุ่นของน้ำน่ะ เขาลอยขึ้นก่อนนะคะ เขาลอยขึ้นก่อนแล้วทีนี้เขาก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ เป็นไอความหนาวจ้ะ นี่เนาะ จักบอกบ่ถืก <laughs> หนิงก็บอกบ่ถืกเนาะ แต่ว่ามันจะขึ้นไอแบบนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนาวมากๆ นี่เนาะ มื้อนี้ก็ลบเกือบ 30 เด้อพี่น้องเด้อ หนิงก็มาอันนั้นนะ หนิงก็มาถ่ายวิดีโอมาย่างเล่นจ้ะพี่น้อง ซึ่งหนาวมากๆ นะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ถ้ามีลมมานี่แฮ่งแต่หนาวแฮง นี่เนาะ มันก็จะเป็นไอขึ้นเนาะ ไอน้ำขึ้นเนาะ นี่ นี่ก็คือความมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของฟินแลนด์เนาะ คือแบบว่าไอน้ำมันขึ้นแล้ว แล้วมันก็แข็งจ้ะพี่น้อง คิดดูว่าแม่น้ำเชี่ยวไหลเชี่ยวอย่างนี้มันก็แข็งนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ คือความหนาวมันก็จะหยุดทุกอย่างเนาะ ความหนาวจะหยุดทุกอย่าง จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย พู้นทางพู้นน่ะ ที่เห็นขาวๆ น่ะ ก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ ก็จะเป็นอันนี้จ้ะ หนิงกะมาถ่ายสภาพบรรยากาศบ้านเมืองเขาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนาว หนาวมาก หนาวจนหน้าชาไปหมดนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าอย่างอื่นรองเท้าเสื้อผ้าจั่งซี้ เฮาก็ใส่อุ่นอยู่เนาะ แต่ว่าหน้านะจ๊ะพี่น้อง หน้าเรามันยังต้องอันนี้เนาะ หน้ามันต้องออกจากอันนี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่เบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งชัดๆ เนาะ นี่จ้ะ ไอน้ำ เป็นควันขึ้นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เต็มทะเลไปเบิด ที่หนิงพาไปเบิ่งรอบนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคลองน้ำ คลองน้ำไหลเชี่ยวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันกะอันนั้นจ้ะ มันขึ้นในทะเลน่ะ โอ้โห ขึ้นแบบเต็มทะเลไปหมดเลยเนาะ แต่ว่าที่หนิงพาไปเบิ่งนะจ๊ะ แต่ว่ามันหังไกลจ้ะพี่น้อง มันบ่ไกลคือตอนนี้เนาะ อันนี้คือมันเป็นแม่น้ำ คลองน้ำ คลองน้ำไหลเชี่ยว น้ำตกนี้ไหลเชี่ยวน่ากลัวมาก ฝั่งพุ้นจ้ะพี่น้องเดี๋ยว Ning จะพาไปเบิงฝั่งพุ้นเนาะจ้ะเนาะ ที่ Ning เคยพามาเบิงแต่ก่อนนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะ ฝั่งนี้แล้วมันก็จะอยู่ทางนู้นนะคะ มันจะไหลเชี่ยวน่ากลัวมาก นี่เนาะ ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะเป็นคลองน้ำแม่น้ำที่มันไหลตลอดเด้อจ้ะเด้อ คลองน้ำคลองนี้มันก็จะไหลตลอดไหลตลอดปีจ้ะ นี่ช่วงหน้าหนาวมันก็ จะแข็ง ถ้าตรงไหนที่มันไหลเชี่ยวมากๆมันก็จะแข็งซ่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำมันไหลตลอด คือน้ำมันเคลื่อนไหวตลอดมันเคลื่อนไหวแห้งพร้อมจ้ะพี่น้อง มันก็จะเป็น น้ำแข็งจ้ะ
อ๋อ มองห้อยเขาลุยเขามาพี่น้อง โอ้ สวยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห แม่น้ำ เป็นน้ำแข็งจ้ะนี่ ค่อนขึ้น นี่จ้ะ สวยมากค่ะอัศจรรย์มาก นี่เนาะ ว้าว เนาะ เบิ่งจ้ะ ว้าว ตรงนี้มันก็จะเป็นลานหิน นี่ ตรงนี้แม่น้ำไหลเชี่ยวนะคะเพื่อนๆเบิ่งจ้ะ อัศจรรย์ อัศจรรย์ฟินแลนด์แม่น้ำกำลังจะเป็นน้ำแข็ง นี่จ้ะ นี่ ดูดูดู ขึ้นควันจ้าโน่น โน่น ขึ้นควันเนาะ โอ้หนาวแห้งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายวิดีโอลำบากแห้งขอบอก นี่จ้ะ เราก็จะเข้าใกล้ไม่ได้เนาะ ย่านตกน้ำจ้ะพี่น้องมันหนาวแห้ง จ้ะ ดูความมหัศจรรย์ ควันขึ้นจ้า แม่น้ำก็จะแข็งเด้อพี่น้องเด้อคิดเบิ่งว่าแม่น้ำไหลเชี่ยวขนาดนี้ยังแข็งนะพี่น้อง นี่ เริ่มแข็งแล้วจ้า นี่เนาะ โอ้หนาวแห้งหนาวหนาว นี่จ้ะ โอ้ เนาะ จะเป็นแถวบ้านเฮาก็จะเป็นพุบ่อน้ำร้อนเนาะ อันนี้บ่อน้ำหนาวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่อน้ำหนาวเนาะ เบิ่งจ้ะ ไปชมบ่อน้ำหนาวกันนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ หนาวหนาวหนาว นี่จ้ะ โอ้ยหนาวแห้งพี่น้อง แม่น้ำน้ำตก นี่จ้ะพี่น้องพิพิธภัณฑ์อีกข้างหนึ่งเนาะ ไปกันจ้ะพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะหนาวแห้ง ไปกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งพากันหมุนเขามาถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีแต่หนิงเด้ที่เขามา มีหลายคนมาก เห็นเขาแบกกล่องใหญ่ๆเขามา สงสัยพวกนักข่าวหรอมั้ง เนาะ นี่เนาะ หนิงพายางอ้อม มันก็จะยางอ้อมได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เดินอ้อม เดินวนไปเนาะนี่จ้ะ นี่เนาะ หนิงก็จะไม่ลงไปเนาะ เห็นเบิ่งซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องแข็งเบิดแล้วจ้ะ แม่น้ำแถวบ้านนิ้งเนาะ แข็งแล้วจ้ะ เป็นน้ำแข็งละ ไอขึ้น นี่จ้ะ ลบเกือบ30นะคะเพื่อน ไปกันจ้ะ เมื่อหนาวแห้ง นี่ค่ะพี่น้อง มีคนเดินเล่นนะคะ ในป่าก็มีทางเดิน ไปดูความหนาว เงือดคนอยู่นี่พี่น้อง เบิ่ง หนาวปานใดก็มาย่างกัน จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง Ning ก็กลับมาถึงรถแล้วพี่น้อง โอ้หนาว เบื้องหน้าแดงเบิดจ้ะพี่น้อง เบื้องแถวนี้พี่น้อง เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะนี่ พ่อ Ning หายใจโดนเนาะ นี่ เป็นน้ำแข็ง ไปกันจ้า หนาวหนาวแห้ง